สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม จี ที เอ กับผม CoNela นะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นรถซิ่งกันอีกเหมือนเดิมนะครับ เป็น สิบล้อดัมซิ่ง แต่วันนี้มาอีกคันนึงนะครับ ผมแม่มีหลายคันมารีวิวซะเหลือเกิน สำหรับใครที่อยากจะเล่นแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้สามารถโหลดไปเล่นกันได้แบบฟรีๆเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าเอ้ยโหลดแล้วเสียตังค์มันโหลดไม่ได้ เออผมก็ไม่เข้าใจคนประเภทนี้เหมือนกัน <laughs> เขาบอกว่าโหลดฟรีโหลดฟรียังจะมาบอกว่าเสียตังค์อยู่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนวิ่งรถ สิบล้อคันนี้นะครับ ผมไปบรรทุกดินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบรรทุกดินกันที่จุดจุดนี้ครับผมนี่ครับผม เราจะไปเอาดินมามาเทตรงตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงที่เราอยู่ตรงนี้ครับผมเพราะว่าเราได้รับ งานจ้างนะครับ ผมให้เอาดินมาเทที่สถานที่ตรงนี้มันคือสถานที่อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่อยากจะเดินออกจากจุดนี้เดี๋ยวรถผมมันจะหายขี้เกียจเสกออกมาใหม่ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวรถให้ทุกคนได้ดูกันตอนนี้เลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นฮีโน่นะครับผม ฮีโน่ห้าร้อยนะครับนี่ดูจากข้างหน้าแล้ว อ่าอันนี้มันมองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ทุกคนเนี่ยตรงโมเดลหน้ารถเนี่ยดูดิ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นฮีโน่ห้าร้อยนะครับผมนะแล้วก็มีลูกด้วยมีพ่วงด้วย นะครับโคตรเท่เลยโอ้โหป้ายทะเบียนไทยหรือเปล่าเออใช่นะป้ายทะเบียนพิษณุโลก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสิบล้อคันนี้เนี่ยเป็นของใคร ถ้าแบบ <laughs> ผมแบบว่าพูดผิดพูดให้ข้อมูลอะไรมั่วซั่วยังไงก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะทุกคน ไปทุกคนมาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มวิ่งงานกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จริงๆมันต้องเอาไปเทด้านบนนะเทดินเนี่ย เราต้องบอกว่าการเล่นเนี่ยเราต้องใช้จินตนาการในการเล่นนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่มีดินให้แบบ <laughs> ให้เอามาเทให้ให้ไปให้ไปเอาดินเนี่ยมันไม่มีหรอกคือผมใช้จินตนาการในการเล่นเอาครับไม่งั้นมันจะไม่มีอะไรทำก็บอกให้ทุกคนได้รู้กันก่อนอ่ะไปทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ต้องถอยไปเอาลูกของผมก่อน ถ้ามันดำได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เท่กว่านี้อุ้ยโอ้โห โอ้โห เข้ายังเนี่ย ยังไม่เข้าอ๋อนี่เข้าเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห พ่วงโคตรยาวเลยครับดูดิ ช่วงช่วงแบบข้อต่อพ่วงอะยาวมากเลยครับ แล้วก็ระยะการเลี้ยวมันก็ต้องเพิ่มแบบเพิ่มขึ้นเยอะมากพอสมควรเลยนะเนี่ย เสียงก็ลั่นๆครับแต่สามชาก็มีครับรถคันนี้เดี๋ยวผมจะบีบให้ดู ก็โอ้พอถือว่าเพราะใช้ได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวขอขอ mark แผนที่ก่อน ผมก็ mark ไว้แล้วนี่ เดี๋ยวผมขอดูเส้นทางก่อนนะครับเส้นทางที่เราจะไปใช่ไหม ผมต้องวิ่งขึ้นมาอ่าเดี๋ยวผมจะวิ่งไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับทางเข้านี่ไม่รู้ว่าอยู่ทางไหนนะตรง map เนี้ย โอเค ไปทุกคนลุยกันเลยครับผม ก็ตอนนี้เอารถสิบล้อไทยมาวิ่งที่อเมริกาครับ <laughs> น่าจะมีคันเดียวในเมืองนี้นะครับผม ลายลายนี่สวยมากครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงแต่ผมรู้สึกว่าภาพในเกมมันมืดๆยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน ภาพไอ้ mod ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ลงไม่ได้ลง mod เพิ่มเลยนะ ตัวเกมตัวนี้ไม่ได้ลง mod อะไรเพิ่มเลย เป็นตัวเกมเพียวๆแล้วก็มี mod รถ โอเคครับโอ้โห รู้สึกว่าช่วงมันยาวมากเลยทุกคน ว่าแต่เสียงนี้แบบพอมากเลยครับ โอ้คนแรง โอ้ โอ้โห โคตรเอาแต่ความรู้สึกว่าคันนี้ก็จะคว่ำยากพอสมควร ไม่รู้ว่าไปทางไหนอ่ะขอขับไปเรื่อยๆแล้ว ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้ว่ะ เวลาที่พูดพูดไปแบบเนี้ยคอคอแห้งครับอยู่ดีก็แบบ สงสัยดูดเยอะครับผม <laughs> ดูดอะไรวะ ไม่ได้ดูดอะไรแบบนั้นนะครับหมายถึงแบบว่าอ่าดูดดูดดูดที่คนคนส่วนมากเขาดูดกันนะเออก็ดูดอันนั้นแหละ เสียงอย่างได้ ตรงนี้ไปซ้ายหรือขวาออกขวาก่อนแล้วกัน นี่ขนาดเวลาตอนเที่ยงแล้วเนี่ยแต่โอ้โหสภาพ สภาพบรรยากาศในเกมแบบนึกว่าตอน หกโมงหรือว่าทุ่มหนึ่งเลย บรรยากาศแบบมืดมาก อ่าแล้วตรงนี้ตรงนี้ผมจะไปยังไงวะเนี่ย ขอเปิดแผนที่ เปิ๊บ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 โอเคโอเค รับทราบ ผมออกขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปได้เลย ถ้ามันมีทางไปนี่ไงรู้สึกว่าทางตรงนี้มันจะเป็นลอดอุโมงค์ อ๋อนึกว่าทางลอดอุโมงค์ไม่ได้ลอดอุโมงค์นี่หว่ามันลอดสะพาน เสียงบืนเขาครับผมนี่ เสียงบืนเขากับเสียงเวลาวิ่งธรรมดาก็จะไม่ไม่เหมือนกันนะครับ จะต่างกัน อุ้ยแต่เกมมีอาการกระตุกนิดๆหน่อยๆครับทุกคน อือหือ โอ้โหโคตรแรง บอกได้เบาไอ้น้อง ไปแรงเกินผมกลัวรถคว่ำ โอ้โหแถวนี้สิบล้อซิ่งเยอะครับ เบาได้เบา ตรงนี้น่าจะออกซ้ายปะ ออกซ้ายแล้วก็ ออกซ้ายแล้วก็มาเลี้ยวขวาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาโอเคตามนั้นรู้เรื่อง คลิปนี้คลิปนี้ <laughs> พูดตกราวอีกแล้วคลิปนี้ผมผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาในการวิ่งไม่นานครับอุ้ยโอ้โหเฉียด เมื่อกี้มัวแต่ดูแผนที่เกือบชนเรา เลี้ยวขวาซอยตรงไหนตรงนี้หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยเออ รถสิบล้อชนกัน เฮ้ยจะโดนค้อนเขาหรือเปล่าวะเนี่ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน อืมเสียงเพราะๆนะครับช่วงช่วงช่วงการเลี้ยวของรถมันก็จะ ต้องใช้การเลี้ยวที่เยอะ ขึ้นกว่าเดิมครับผมเพราะว่า ลูกของเราเนี่ยข้อต่อนี่ยาวมากเลย ดูรถมันไกลจนผมมองไม่เห็นทางคิดเอา น่าจะข้ามสะพาน <laughs> ผมผมชนรถไถคุณป้าวะโอ้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรวะนะ เวลาที่ลงมอดจะเยอะแมปมันก็จะบั๊กครับ คุณลุงครับโอ้โหคุณลุงขับมอเตอร์ไซค์ยังไงครับเนี่ยขับกลางเลนแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับนี่ครับเหยียบเลย <laughs> ตาย ตายห่าไปแล้วคุณลุงโอ้ยังยังยังชนอีกโอ้มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้า หลบหลบหลบ อ่าตอนนี้เราก็มาถึง สถานที่ที่เราจะมาบรรทุกดินแล้วนะครับผมเป็นโรงโม่ เขาเรียกว่าโรงโม่หรือเปล่าเขาเรียกว่าโรงโม่ออกเสียงโรงโม่อะไรแหละ <laughs> โอ้ผมเลยอย่างชอบเลยว่ะ ผมไม่รู้ว่าทางลงอ๋อนี่นี่นี่ไอ้ดำๆข้างบนเนี่ยเป็นทางลง แสดงว่าผมก็ต้องขับอ้อมกลับหลังไปก่อนนะครับ โอเค ขอเลี้ยวกลับหลังก่อน เราต้องลงไปเอา อ่าอยู่ข้างล่างเลยนะครับรู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็นเหมืองนะครับเขาขุดดินผมก็เลยแบบมาเอาดินตรงนี้ไงเพราะว่าเขาจะขุดทำเหมืองขุดเอาแบบว่าเอาพวกพงพวกเพชรอะไรแบบนี้แต่ดินเขาไม่ได้ใช้ เออ ผมก็เลยจำเป็นต้องวิ่งมาเอาดินนะครับผมเพราะว่าเขาจ้างผมมา ลดลดลดละอ่าพ่วงละพันนะครับผมสองพ่วงก็สองพันครับ ใครไม่จ้างผมผมไม่สนใจครับแต่ใครจะจ้างก็จ้างได้เลยนะครับ <laughs> ถ้ามันแพงไปอะนะ โอ้ตรงนี้ไม่ใช่นี่ เอ่อแล้วทางลงอยู่ไหนครับ เดี๋ยวผมขอขับสำรวจดูก่อนแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่เคยมาสถานที่แห่งนี้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทางลงอยู่ตรงไหนโอ้โหดินกองโคตรใหญ่เลย โอ้โห มาโคตรมั่วเลยนะมันลงไปได้ไหมเนี่ย อ๋อได้ได้ได้มันก็ไม่ได้ลึกอะไรขนาดนั้น โอ้โหทางมันไม่ใช่ทางของมันจริงๆจริงๆผมต้องอ้อมไปอีกฝั่งฝั่งอีกฝั่งนู้นอ่ะ แล้วตรงตรงนี้ตรงนี้ผมจะผ่านไปได้หรือเปล่าวะเนี่ย มันลงไปได้ไหม อุ๊ยชิบหายละ <laughs> ชิบหายละมันลงไม่ได้อ้าวทำไงดีแต่ทีเนี้ย ถอยก่อนแล้วครับจังหวะนี้ครับ โอ้ยพ่วงจะหลุดพ่วงจะหลุด มีทางเดียวครับมีทางเดียว <laughs> โอ้โอ้ my god โอ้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 ลูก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 อยู่ไหนลูกเอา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  เฮ้ยอย่าตกนะอย่าตกนะลูกพ่อโอเคลูกยังไม่ตกครับ ถอยไปเอาลูกต่อเออเป็นไงเทคนิคการลงเขาขั้นเทพเอายังไม่เข้า เข้ายัง โอ้โหถอยเอาลูกนี่ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าไม่ตรงนี่คือไม่เข้าเลย เรียบร้อยครับ เอ้าเดี๋ยวนะ เออโอ้ต้องให้มันดังกับถ้ามันไม่ดังกับมันแสดงว่ามันไม่เข้า ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วครับผมใช้เวลาวิ่งมาก็วันหนึ่งเต็มเต็มเลยครับวันหนึ่ง ผมลงมาไม่ถูกทางแน่นอนเลย เฮ้ยตรงนี้มีถ้ำเหรอ อ๋อไม่ใช่นะครับ ไม่ <laughs> เคยมาขับมั่วชิบหายเลยเนี่ย อุ้ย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  เบาได้เบา นี่ครับผมนี่ครับ รถตักรถตักจอดรอเราแล้วนะครับผมทุกคน นี่ แล้วก็ จอดตรงนี้ได้เลย เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมขอ ให้แบบ ผมไปสำรวจทางขึ้นก่อนนะครับทุกคน อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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  โอเค มุมกล้องมันบั๊กครับผม อุ้ยตรงนี้มีมอเตอร์ไซค์ด้วย ทางขึ้นทางขึ้นเหรอ โอ้ตรงนั้นเป็นแบบว่ารถรถดำใหญ่ด้วยทุกคน อ๋อนี่ไงทางขึ้นอยู่ตรงนี้เองโอ้ก็นึกว่าจะอยู่ตรงไหน โอ้โหลงโมลงโม <laughs> ลงโม โอ้มีจอบด้วยทุกคน ผมว่าเราเอาเอาจอบเอาพัวเนี่ยเอาพัวเอาพัว <laughs> เอาพัวตักขึ้นเอาเอาพัวตักขึ้นเอาเลยเนี่ยแม็กฟ้าแมคโครไม่มีครับต้องใช้รถรถตักในการตักขึ้นพ่วงครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับรอให้พนักงานที่โรงโม่ตรงนี้เนี่ย เอางานขึ้นให้เรา เราก็เดินสำรวจแต่ผมขอปรับเวลาก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบเวลาตอนกลางคืนผมต้องปรับเป็นตอนเช้ามาอีกรอบหนึ่งเอาสักแปดโมงไปอ่ะบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าแล้วนะครับทุกคน โอ้โหใหญ่มากเลยนะเนี่ย อันนี้มันมันโรงโม่อะไรวะ ขอเดินสำรวจนิดหน่อยตรงนี้ขึ้นได้ไหม ปั๊บอ๋อขึ้นได้ด้วย โอ้แต่วันนี้รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้ทำงานนะครับหรือว่าทำงานวะ หรือว่าตอนนี้เขาทำงานอยู่แต่งานมันไม่เดิน หรือว่าเขาพักกินข้าวทุยตอนนี้แปดโมงเช้ายังไม่มีคนมาทำงานนี่เรามาแต่เช้าเลยนะเนี่ยโอ้ย เมื่อกี้มีเครื่องบินบินผ่านมาด้วย โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะโหลดงานขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ย ก็จะทำการครับผม ขับรถกลับนะครับหลังจากนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วตรงนั้นมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ด้วยครับโอ้โหใครเอามอเตอร์ไซค์มาจอดทิ้งไว้วะนะ โอเคครับผมตอนนี้ดินก็เต็มรถแล้วนะครับดินอยู่ตรงไหนวะไม่เห็นมีเลยนะครับจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับถ้าไม่ใช้จินตนาการทุกคนก็จะไม่รู้ว่ามันมีดินอยู่หลังรถนะครับแต่ถ้าทุกคนจินตนาการว่ามันมีดินอยู่หลังรถก็แสดงว่ามันมันมีดิน มันสั้นง่ายๆครับผมนี่ครับ ลายสวยมากครับรถคันนี้ สามชาหน่อยครับ โอ้โหทุกคนคิดคิดดูครับผมเลี้ยวขนาดนี้มันยังแบบ ต้องใช้วงในการเลี้ยวแบบอย่างเยอะเลยเฮ้ยตรงนี้มันเป็นอะไรแดงๆเฮ้ยมันทำอะไรได้อะ หรือว่าเราสามารถขับได้เหรอเฮ้ยจริงปะเนี่ย แต่ผมยังไม่อยากจะลองอ่ะเพราะว่าตอนนี้ผมทำงานอยู่ อ๋อทางขึ้นอยู่ตรงไหนวะซ้ายหรือขวา ขวาก็ขึ้นได้ซ้ายก็ขึ้นได้ เราลองไปทางนี้ อันนี้มันไม่ใช่ทางขึ้นนี่ใช่ไหม อ๋อได้เหมือนกันได้เหมือนกัน ไม่เคยมาครับมาครั้งแรกครับผม นี่ไงแล้วก็เลี้ยววนกลับขึ้นไปทางนี้ ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆเลี้ยวโอ้โหเลี้ยวไม่สุด อ้าว เดี๋ยว มันวนกลับมาที่เดิมนี่หว่า สรุปทางขึ้นอยู่ทางนี้ ชิบหาย <laughs> นี่นี่ทาง โอ้โห เออมารอบหน้าเดี๋ยวผมจะได้จำไว้ ตรงนี้มันมันเป็นสถานที่อะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคครับทุกคนครับ นี่ทางเข้าอุ้ย ไปครับผมได้เวลาที่เราจะขับรถกลับบ้านแล้วครับ เลี้ยวซ้าย ไม่ได้กลับบ้านสิเอาเอาเอาดินไปส่งเอางานไปส่ง รถไม่แรงพี่ขอแซงแล้วกัน รู้ที่ขนาดบรรทุกดินนะครับวิ่งเกือบร้อยครับโคตรแรงแรงจริงแรงจริง ขับแรงไม่ได้ครับผมเราต้องค่อยๆไปนะครับ ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบเกม จี ที เอ ตอน ที่ผมมาขับหัวลากเนี่ยใครที่ชอบเกม จี ที เอ เวลาที่ผมขับหัวลากนะครับ ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับมันไม่ใช่หัวลากมันเป็นสิบล้อซิ่งนะครับพูดผิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ยอุ้ยตำรวจมาทำไมสองคันสามคัน เออแปลกๆแฮะเมืองนี้ เท่าที่ผมจำได้จำทางได้นะมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เราต้องเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายซอยนี้ พอขึ้นมาซอยนี้แล้วเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง มาทางไหนผมก็จะกลับทางนั้น เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ใช่ไหมใช่ไหมผมมาถูกทางไหมวะ น่าจะถูกอยู่ละมั้ง โคตรแรงครับมีเสียงเทอร์โบด้วยเสียงโคตรพอเลย โอ้ยเมื่อกี้เกือบเกือบชนมอไซค์ เฮ้ยทำไมตรงนี้มันมืดๆวะเนี่ย ก่อนเที่ยงครับ แต่แซงก็แซงไม่ได้ ผมขอ mark ไอ้ที่หมายที่ผมจะไปส่งก่อนนี่ตรงนี้ ผมก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้แล้วก็จะยิงยาวลงมาเลยครับผมยิงยาวเข้าเมืองเลย เลี้ยวขวาตรงนี้แล้วก็ยิงยาวเข้าเมือง โอ้ยเกมมีอาการกระตุกนิดนึงนะครับ สเปคแรงแค่ไหนก็กระตุกนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ตัวเกมซะมากกว่านะครับที่ทำให้เกมมันกระตุก ไหวไหมไหวไหม มาดูกันครับ โอ้โหมีอืดมีอืดแต่ยังได้อยู่ครับแรงม้าเยอะบืนไหวครับบืนสบาย โอ้ยประชาชนในเมืองเอ้ยขับรถอืดซะเหลือเกิน ขอแซงเลยแล้วกัน โอ้ยตรงนี้ติดไฟแดงไม่ได้ครับเราต้องเล่นแบบโลเพครับผม ไฟดงไฟแดงก็ต้องจอดให้เป็นระบงระเบียบ แต่จอดรถได้ไม่ตรงเลยอะ <laughs> จอดรถอะไรวะเนี่ย แต่หน้ารถนี่สวยมากเลยทุกคน แล้วไฟแดงอะไรของพี่แกวะนะเออ คุณตำรวจโอ้โหดูคุณตำรวจขับรถ ขับรถโหดเกิน พอเข้าในเมืองแล้วก็ต้องขับเบานิดนึงนะครับขับแรงไม่ได้ครับผมเดี๋ยวแบบหาว่าเราเนี่ย เป็นสิบล้อซิ่งอีก เออจริงๆเราก็สิบล้อซิ่งนั่นแหละนะครับ <laughs> อู้ตรงนี้ซอยแคบมาก เดี๋ยวยังไงไม่ให้ติดเสาไฟทีเนี้ย มันมันเป็นไปไม่ได้ครับนี่ครับ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้แน่นอนที่ผมจะไม่ให้มันชนเสาไฟครับเพราะว่าพ่วงผมมันยาวยาวยาวชิบหายเลยทุกคน ยิงยาวทีเนี้ย อืมอืมอืมเดี๋ยวชนเราชนคุณลุง โอ้โหคุณลุงจอดไฟแดงโคตรไกลเลยเดี๋ยวนะโอ้โหข้างหน้าไม่มีรถสักคันแต่จอดรถแบบ โอ้โหหน้าเตะตูดมากเลย แล้วไม่มีรถมาสักคันนะไปได้ละ จอดไฟแดงอะไรของพี่แกวะเนี่ย ขอขยับเข้าไปอีกนิดหน่อยอ่าพี่แกไปแล้วครับผม เดี๋ยวยังไงไม่ให้ติดโอ้โหเดี๋ยวยากว่ะ โอ้โห โอ้เดี๋ยวจนเหยียบคนดีนะไม่ตาย อะไรวะเนี่ย ตรงตรงตรงที่เราจะเอางานมาส่งนี้มันมันชื่อว่าอะไรนะคามาทาสหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่คามาทาสอันนั้นมันมันในหนังอเวนเจอร์แล้วไม่ใช่ละ <laughs> โอ้โคตรมั่วเลยพูดโคตรมั่วเลยอ่ะ อ่าเรามาถูกทางแล้วครับผมนี่ไงข้างหน้าเราก็คือ ที่หมายที่เราจะเอาดินมาดัม นี่ไงมาถูกทางเฉย ติดไฟแดงอีกแล้ว โอ้ไฟแดงเยอะเสียเหลือเกินเดี๋ยวนะอ๋อมันมีซอยข้างหน้า นึกว่าไม่มีซอยแต่มีเสาไฟแดงผมนี่โคตรจะงงเลยถ้าเป็นแบบนั้น โอเคฮะต้องตีวงเลี้ยวกว้างๆครับผม เดี๋ยวนะใครมึงมาใส่ชุดว่ายน้ำไปเดินบนเขาวะเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่าคนเมืองนี้ อือหือเสียงบืนอย่างได้ได้อารมณ์มาก กดไลค์ให้ผมด้วยนะทุกคน ไหวไหม สบายสบาย อืมกระตุกอีกแล้ว โอเค จริงๆมันต้องเอาดินขึ้นไปดั้มข้างบนนะแต่ผมจะขึ้นไปยังไงวะผมรู้แล้วครับนี่ครับทางขึ้น นี่ไงมันมีทางขึ้นให้เราครับ โอ้โหโคตรลำบากเลย เดี๋ยวคราวหลังจะไม่มาวิ่งอีกแหละงานเมืองเนี้ย ให้มาวิ่งแต่ละอย่างดูทิศทางนะโอ้โห นี่ครับผมเอามาดั้มนะครับถมตรงนี้เลยครับ <laughs> โคตรโหดกระโดดยิง โอ้มีคู่รักคู่หวาน ขอลงรถไปก่อน เราต้องสำรวจทางที่เราจะดั้มก่อนนะครับ เออ เฮียครับจะให้ผมดั้มตรงนี้เลยหรือเปล่าครับ อ๋อเฮียบอกให้ไปดั้มตรงกลางนะไม่ใช่ตรงนี้ เอ็งนี่พูดไม่รู้เรื่องนี่เฮียเดินหนีเลยอ้าวชิบหายแล้วผม ที่ผมผิด ผมจะมาดั้มผิดที่ที่ผมผิดขนาดที่เฮียต้องเดินหนีจากผมเลยนะครับโอ้โหเฮียนี่เล่นสาวแบบโอ้โห มันใช่สถานที่ไม่ได้ที่จะใส่ชุดว่ายน้ำมาโอ้โห ว่าสถานที่ท่องเที่ยวเลยเฮ้ยมันไม่ใช่ทะเล โอเคครับเฮียบอกให้ไปดั้มตรงเสาตรงนั้นครับผมโอเคได้เลยเดี๋ยวผมจะไปดั้มตรงเสา ถอยไม่ได้นะครับผมแบบนี้เราถอยไม่ได้ แม่นักท่องเที่ยวนี่ก็แบบไม่ไม่คิดจะหลบทางให้ผมเลย เดี๋ยวยังไงไม่ให้เหยียบนักท่องเที่ยว เฮ้ยติดอะไร โอเคครับผมแล้วเราก็ทำการเอาดินมาดำตรงนี้ เรียบร้อยครับผม จากนั้นก็ทำการดั้มด้วยการกดแต่สามชา นี่ครับผมวิธีการดั้มดินของผมครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยหลังจากที่เราล้ำล้ำล้ำอะไรวะหลังจากที่เราดั้มรถเสร็จแล้วนะครับผมผมก็จะเอารถกลับบ้านนะครับอันนี้เป็นรถผมนะครับไม่ใช่รถบริษัทนะครับบอกไว้ก่อน บ้านผมนี่อยู่ติดกับทะเลเลยนะครับ แล้วทางลงลงทางไหนได้บ้างวะเนี่ย โอ้โหทางลงโคตรโหด <laughs> โอ้โห ลงได้เฉยเอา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 ทับคนตาย โอ้ดีนะไม่ติดคุก ไม่ติดดาวตำรวจไม่จับด้วย ไอ้น้องเอ้ยไอ้น้องเอ็งปั่นจักรยานไม่ดู ดูถนนดูทางเลยดูดิโอ้โหรถใหญ่เขาจะแซงเนี่ยไปปั่น <laughs> ดิฟลงเขาไอ้กินะไม่ใช่ละ สิบดอดิฟลงเขาครับ ไม่เห็นผมดิฟครับผมดิฟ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 โคตรเท่ โอ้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 ผมกลัวหางรถผมมันจะไปปาดหน้าคนตาย <laughs> โอเค จะมารอไฟแดงอยู่ทั้งวันน่ะผมว่าไม่เสร็จหรอกงานน่ะ ไปเอาสิบล้อกลับไปไว้ที่บ้านผมก่อน โอ้วันนี้เนี่ยได้เที่ยวหนึ่งนี่สองพันเลยนะ เป็นอะไรที่ดีมากเลยอะ เกมกระตุกอีกแล้ว แต่ผมขอเอา เอา ซี เจ ไปนอนไว้ที่บ้านหลังนี้นะครับพอดีว่าเป็นคนมีบ้านหลายหลังครับผม นี่ครับผมโอ้โหโคตรแรง <laughs> โคตรแรง เบรกหน่อยเบรกหน่อยเดี๋ยวชนประชาชนตายเราจะหาว่าเราเป็นสิบล้อซิ่งอีก ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศทุ่มหนึ่งพอดีนะครับผมกลับมาถึงบ้านก็จะได้กินข้าวแล้วก็นอน ให้สบายใจ อะไรวะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย โอเคครับนี่คือบ้านของเรา โอเคโอ้โหสถานที่ผมจะจอดรถยังไงวะนะจอดแบบนี้แหละ เออจอดแบบนี้แหละโอเค ไปไปหาหลับหานอนได้ละไปหาอาบน้ำกินข้าวได้ละ แม่ทำงานมาเหนื่อยทั้งวันครับผมนะก็ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนมืดพอดีนะครับแต่ในเมืองนี้ก็ยังไม่มืดนะครับแต่จริงๆมันมืดแล้ว อ่า อ๋อสวัสดีจ้าที่รักที่รักอยู่บ้านไหมจ้าอ๋อที่รักไม่ได้อยู่กับเราที่รักอยู่คนละหลังกับเรานะครับ เป็นไงบ้านผมทุกคนทุกคนดูบ้านผมครับ ยังรู้ครับผมแม่บ้านติดทะเลอันนี้รูปใครเนี่ยมองไม่ชัดเลยครับโอ้โหรูปแบบโคตรแบบโคตรเก่าเลยมองไม่เห็นเลย เออเดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันสิบแปดบวก ไม่ได้ครับไม่ได้เดี๋ยวผมขอ save ก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผม save เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาตีสองครับผมตื่นมาตอนตีสองเมื่อกี้เรานอนไปสักครู่หนึ่งแล้ว โอ้โหดวงอีเกิ้งครับอีเกิ้งโคตรใหญ่เลยทุกคนดูดิอีเกิ้งเฮ้ยแต่รถเรายังยังไม่หายนะหายแต่พ่วงแต่รถเรายังไม่หาย โอเคครับทุกคนก็ทุกคนชอบหรือเปล่าครับเวลาที่ผมมาทำขับรถสิบล้อซิ่งแบบนี้ครับถ้าชอบก็กดไลค์ให้ผมหรือว่าคอมเมนต์บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้มาทำให้ทุกคนดูกันอีก เรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็ขอลาด้วยภาพดวงจันทร์แบบนี้ครับทุกคนนะก็บรรยากาศกำลังดีเลยนะครับเป็นบรรยากาศตอนตีสองแต่ก็ยังมีประชาชนแบบเดินไปเดินมาแถวริมทะเลแบบเยอะเลยนะครับตรงนั้นมีเครื่องบินด้วยเดี๋ยวลองลองไปขับดีไหมไม่เอา พอแล้วนะครับขับสิบล้อก็เหนื่อยพอแล้ววันนี้